สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ ViriyaFarm นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube รักเกษตรนะครับ ก็มี เพื่อนๆนะครับหลายคนที่ยังมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับองุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับ ตามหัวข้อนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการพรุนกิ่งนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การพรุนกิ่งเนี่ยก็จะขอแบ่งเป็นสองช่วงละกันนะครับ ก็คือยกตัวอย่างช่วงแรกนะครับ หรือช่วงที่หนึ่งก็คือการพรุนกิ่ง การพรุนแบบยาวนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึง แปด ตานะครับ ก็อยู่ที่สายพันธุ์องุ่นนะครับ เราก็ดูว่า พันธุ์ไหนเหมาะสมที่จะตัดแบบไหนนะครับ แต่ ที่ยกตัวอย่างมานี่ก็คือการ คือก็คือทั่วไปนะครับที่ได้ทำกันนะครับ ส่วนฤดูนะครับก็จะ ส่วนใหญ่นะครับก็จะตัดอยู่ในช่วงของ ฤดูฝนนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ จะให้ผลผลิตปลายปีนะครับ รุ่นนี้เราจะนิยมตัดในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะตัดในช่วงของ มีดแรกก็ได้นะครับ ถ้ามีดแรกเนี่ยเราเลี้ยงกิ่งมาได้สมบูรณ์นะครับ สะสมอาหารมาดี เราก็สามารถพรูนแบบยาวได้นะครับ เพื่อจะให้ผลผลิตนะครับ ส่วน ถ้าสมมติว่า กิ่งที่เราเลี้ยงมานะครับ ยังไม่สมบูรณ์ อาจจะแบบว่า โตบ้างเล็กบ้างนะครับ เราก็จะต้องทำการตัดสั้นนะครับ เพื่อที่จะ เซตกิ่งไปใหม่นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ ส่วน สเต็ปที่สองนะครับ ก็จะเป็นการพลูนสั้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สั้นๆเลยนะครับ หนึ่งถึงสาม ตานะครับ เพราะว่า เหตุผลก็คือเราจะทำการ สร้างกิ่งเคนนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ เพื่อที่จะ พลูนนะครับ ให้ผลผลิตนะครับ ฤดูที่นิยมทำนะครับ ก็จะเป็นช่วงของ ฤดูร้อนนะครับ ก็ตั้งแต่ กุมภานะครับ กุมภาจนถึง เมษาก็จะดีนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็คือ ประมาณเริ่มประมาณกุมภานะครับ กิ่งจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะยก ตัวอย่างนะครับ แล้วก็วิธีการตัด ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะวาด กิ่งนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ม เราสมมุติแค่ เคนเดียวนะครับ มันจะยาวมาแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น อาร์มนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเคน โอเคครับ อ่า ตรงนี้เป็นเคนนะครับ เคน เมื่อเราเลี้ยง กิ่งองุ่นมาได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีอาร์มนะครับ แล้วก็แยกมาเป็นเคน ที่จะ กิ่งเคนเนี่ยเป็นกิ่งที่เราจะตัดเพื่อให้ออกผลผลิตนะครับ ซึ่งดังที่บอกไปแล้วนะครับ สเต็ปที่หนึ่งนะครับ เราจะพรุนในช่วงของ อ่าประมาณกลางปีนะครับ ก็คือตั้งแต่ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ก็แล้วแต่ว่าองุ่นของเราจะตรงกับช่วงไหนนะครับ ซึ่งเราก็จะนับนะครับ ตั้งแต่ตานะครับ ตาที่หนึ่ง ตาที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ประมาณนี้ มันจะแบบ เก้า สี่ สิบเอ็ด สิบสอง เราก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดตานะครับ ถ้าสมมุติว่า กิ่งองุ่นเรานะครับ ตาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ตาที่แปด เราก็ จะตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตาที่เจ็ดอยู่ในตำแหน่ง ด้านบนแบบเหมือนตาที่แปดนะครับ เราก็จะตัด ให้เหลือเจ็ดตานะครับก็คือหลักๆก็คือว่า เลือกตาที่ตั้งแต่ตาที่หกถึงแปดเนี่ย เลือกตาที่สมบูรณ์นะครับตาไหนที่สมบูรณ์แล้วก็ ตัด เหนือตานั้นนะครับ แล้วก็เลือกตาที่ หันไปในทิศด้านบนนะครับ เพื่อเวลามันแตกเนี่ยโอกาสจะ เราจะล็อกกิ่งต่อไปเนี่ยมันจะสะดวกขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอขอยกตัวอย่างนะครับ สี่ ห้าหก เจ็ดแปดอันนี้คือตานะครับ อันนี้ก็คือการตัดใน สเต็ปที่หนึ่งนะครับ ก็คือการตัดยาวนะครับ ช่วงนี้เนี่ยการตัดยาวนะครับถ้าเราสะสมอาหารมาดีนะครับ มันก็จะออกผลผลิตได้ดีนะครับ ในองุ่นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้การันตีว่า ทุกสายพันธุ์แต่ว่ามันก็ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่ ได้มีการทำนะครับ จากนั้นนะครับ จะเป็นการ ตัดแบบ สั้นนะครับ ขอใช้คำว่าตัดเลยแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจนะครับการตัดแบบสั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยการตัดแบบสั้นก็จะทำในช่วงของหลังจากการตัดยาวไปนะครับ เมื่อสมมติว่ายกตัวอย่างเรา ตัดประมาณ ธันวาพฤศจิกาตุลากันยาเราตัดประมาณกันยานะครับเราจะไปเก็บผลผลิตประมาณ ธันวาหรือสิ้นปี พอเราเก็บผลผลิตเสร็จนะครับ เราก็จะทำการ สะสมอาหารนะครับ แล้วก็ พรุนนะครับ ทีนี้เราจะตัด ก็จะเหลือตั้งแต่ตานี้นะครับตาที่หนึ่งตาที่สองหรือตาที่สามนะครับ เพราะว่า ทำไมต้องสามตานะครับเพราะว่าเราเลือกตาที่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะสักสองตานะครับโดยปกติที่ ผมได้ตัดไปนะครับก็สองตาพอมันแตกออกมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือก ได้ว่าเราจะ เหลือไว้ กี่กิ่งนะครับกี่ ในหนึ่งตานะครับ แล้วก็ การที่ตัดสั้นแบบนี้นะครับ จะมีผลผลิต ก็คือเราจะต้องมีการสะสมอาหาร ตั้งแต่ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย กิ่งชุดนี้นะครับ กิ่งเคนชุดนี้ เรามีการสะสมอาหารมาดีกิ่งสมบูรณ์นะครับ การตัดสั้นในครั้งที่สองเนี่ย ก็จะมีดอกนะครับ แต่ถ้ากิ่งไม่สมบูรณ์ โอกาสที่จะมีดอกก็จะน้อยนะครับ จาก ที่ได้ สังเกตมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลอง ไปประยุกต์นะครับ แล้วก็ทำกิ่งเคนชุดแรกให้สมบูรณ์นะครับ เมื่อเราตัดไปใน ครั้งที่สองนะครับ ก็จะได้ผลผลิต ดังที่เรา ได้รู้กันนะครับว่า องุ่นจะให้ผลผลิตปีละประมาณสองครั้งนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ใครมี ข้อแนะนำนะครับ หรือ จะ สอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ inbox มาได้นะครับ ทางเพจ ViriyaFarm นะครับ แล้วก็ทาง YouTube รักเกษตรนะครับ ก็จะนำมาเสนอแล้วก็มา แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่ สนใจเรื่ององุ่นทุกคนได้ฟังนะครับ